นำสินค้าขึ้นชั่งเลือกปุ่มของสินค้านั้น แล้วเครื่องจะคำนวณน้ำหนักและมูลค่าสินค้า กดปุ่มพิมพ์บาร์โค้ดได้สติกเกอร์ออกมา สามารถนำไปแปะที่แพ็คสินค้าได้ เมื่อสแกนบาร์โค้ดสินค้า โปรแกรม Quick POS จะแสดงข้อมูลในรายการซื้อเหมือนสินค้าปกติ
Quick POS ขอแนะนำชุดเครื่องชั่งพิมพ์บาร์โค้ดเหมาะสำหรับร้านค้าของสดที่เชื่อมต่อกับระบบ POS
ขั้นแรกจะสาธิตขั้นตอนการนำสินค้าเข้าระบบ POS และเครื่องชั่งนะครับ ในเมนูการตั้งค่าร้านค้าของโปรแกรม Quick POS กำหนดหมายเลข prefix ของบาร์โค้ดซึ่งจะเป็นเลขที่ตรงกับเครื่องชั่งครับ จากนั้นเพิ่มข้อมูลสินค้าในเมนูจัดการสินค้าให้ใส่รูปภาพ รายละเอียด เลือกการขายเป็นน้ำหนักและราคาต่อกิโลกรัม แล้วกำหนดบาร์โค้ดของสินค้าเป็นตัวเลข 5 หลัก จากนั้นเพิ่มข้อมูลลงในเครื่องชั่งผ่านโปรแกรม PLU Manager
ใส่รายละเอียดที่ตรงกับในโปรแกรม Quick POS ทั้งชื่อ หมายเลขบาร์โค้ด และราคาต่อกิโลกรัม สามารถกำหนดหมายเลขปุ่มบนเครื่องได้ และถ้ามีน้ำหนักภาชนะที่มากก็กำหนดในตารางได้ครับ
เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้ว สั่งบรรจุข้อมูลไปยังเครื่องชั่ง ที่เครื่องชั่งกดปุ่มรหัสสินค้าจะเห็นชื่อสินค้าขึ้นบนหน้าจอ แสดงว่าพร้อมทำการขายแล้ว เพื่อความสะดวกเราสามารถพิมพ์สติกเกอร์บอกชื่อสินค้าไว้ที่ปุ่มเครื่องชั่งได้
ขั้นตอนต่อมาจะสาธิตการขายนะครับ
ก่อนอื่นดูที่สต็อกของสินค้าในโปรแกรม เริ่มต้นมี 5 กิโลกรัม นำสินค้าขึ้นชั่งเลือกปุ่มของสินค้านั้น แล้วเครื่องจะคำนวณน้ำหนักและมูลค่าสินค้า กดปุ่มพิมพ์บาร์โค้ดเมื่อได้สติกเกอร์ออกมา สามารถนำไปแปะที่แพ็คสินค้าได้ เมื่อสแกนบาร์โค้ดสินค้า โปรแกรม Quick POS จะแสดงข้อมูลในรายการซื้อเหมือนสินค้าปกติ และเมื่อทำการขายแล้วระบบจะตัดสต็อกสินค้าตามน้ำหนักที่ได้ขายไป สามารถทำการชั่งแพ็คและพิมพ์บาร์โค้ดปิดสินค้าให้เป็นแพ็คสำเร็จรูปวางบนชั้น เพื่อลูกค้าเลือกหยิบได้ทันทีก็ได้ครับ
ชุดเครื่องชั่งพิมพ์บาร์โค้ด Quick POS แบบอุปกรณ์ครบ พร้อมโปรแกรมราคา 53,800 บาท หากลูกค้ามีอุปกรณ์บางอย่างอยู่แล้ว สามารถปรึกษาฝ่ายขายเพื่อจัดชุดตามต้องการได้ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทาง Quick POS ได้เลยครับ